ดีค่ะครัวคุณรุ่งวันนี้นี่ค่ะ เราได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราไม่มีหัวเชื้อก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาอัปเดตต้นจิงจูฉ่ายกันค่ะ ที่เราปักชำนะคะ นี่ค่ะ รอดนะคะ แต่จะช้านะคะ ส่วนอันนี้คือต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ให้เรามาอัปเดตกันนะคะ นี่ค่ะมะนาวหนึ่งเม็ดนะคะ เป็นดอกนะคะ เต็มเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ออกดอกมากมายค่ะ นี่ค่ะ มีอีกนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ เราจะมาอัปเดต อันนี้ก็รอดนะคะ ต้นสะระแหน่ที่เราปักชำนะคะ เรดโอ๊ต กรีนโอ๊ตก็งามนะคะ เริ่มโตค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นช่ายปักชำก็เริ่มงามแล้วนะคะ นี่ขาวหัวปีเขียวหัวปีก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ อันนี้คือถั่วพุ่มนะคะ หรือว่าเรียกถั่วฝักยาวไร้คานะคะ เพาะเม็ดเอานะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมากมายเลยนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น หกต้น แปดต้น สิบเอ็ดต้นนะคะ ผักชีก็เริ่มสูงขึ้นแล้วค่ะ ที่เราโรยเม็ดและแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวนี่อีกสองต้นนะคะ ถั่วพุ่ม สวัสดีค่ะ